สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับผม ตอนนี้วัวราคาถูกมากนี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่
อ๋อ
แบบวัวราคาลง
ครับผม ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่
จ้า
ถึงขั้นท้อไหมครับ
ไม่
ไม่ท้อเนาะแค่ว่ามันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเฉยๆ
จ้า จ้า จ้ากินดีๆอย่าทำหกนะ
ป้าว่ามันเข้าใจไหม
ไม่รู้บางครั้งพูดมันก็เงยหน้ามองไม่รู้มันเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อ คือมันเงยหน้ามองเรา
จ้า
แต่เราไม่รู้มันจะเข้าใจหรือเปล่าแต่เราบอกมันว่าอย่ากินฟางกินหญ้าหก
จ้า จ้า
แล้วมันดีขึ้นไหมครับป้า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม สวัสดีครับคุณป้า
จ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ บ้าน
บ้านจังเกา
ตำบล
หนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สามรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณป้าชื่ออะไรครับ
คำเปียง
คำเปียง
จ้า
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับทำอะไรอยู่ครับนี่
ตักน้ำให้วัว
ตักน้ำให้วัวคุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่
จ้า
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
จ้า
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเลี้ยงวัว
แบบเลี้ยงแล้วก็หยุดไม่ได้ไงก็รักวัว
อ๋อ
เลี้ยงแล้วก็อยากเลี้ยงไปต่อ
ครับผม ดีนะผู้ชมครับ คือเลี้ยงมาแล้ว20 ปี
จ้า
ไม่เคยมีเหนื่อยมีท้อเลย
จ้า
มีความสุข
จ้าเลี้ยงตลอดแบบเลี้ยงแล้วหยุดไม่ได้ไง
ความสุขยังไงบ้างครับการเลี้ยงวัวนี่
<laughs> ก็เป็นอาชีพ
ครับผม
จ้า
อันนี้คือน้ำที่ตักมาเนาะ
จ้า
อ๋อวันหนึ่งนี่เราให้วัวกินอะไรบ้างครับ
กินหญ้า
ครับผม
กินหญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟาง
จ้า
หัวอาหาร
หัวอาหารไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
จ้า
รำ
รำก็กินข้ามีก็กิน
ถ้ามีก็คือในกรณีที่เราไปสีข้าวเนาะ
จ้า
ครับผม
ถ้ามีก็ให้กิน
ถ้าไม่มีก็ไม่ให้กิน
ถ้า มีก็ไม่กิน
ผมถามนิดหนึ่งครับ เราให้กินแค่หญ้ากับฟางนี่วัวมันอ้วนได้ไหม
บางตัวก็อ้วน
ครับผม
บางตัวมันก็ไม่ค่อยอ้วน
อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านๆเลยนะผู้ชมครับ มีความสุขมากไหมครับกับการเลี้ยงวัวนี่
มีจ้า
ครับผม ตื่นเช้ามานี่ทำอะไรบ้างครับ อันดับ
ตื่นเช้ามาต้องมาเปิดมุ้งให้วัวตอนเย็นก็ต้องกางมุ้งลงไม่ให้ยุงกัด เช้ามาก็มาเปิดขึ้นเอาฟางให้
ครับผม
แล้วก็ไปหาทำงาน กลับมาไปหาเกี่ยวหญ้าให้วัวอีก
ครับผม
อันนี้ช่วงเนื้อนี้ก็หักน้ำให้วัว
หาบน้ำให้วัวนะผู้ชมครับ ระวังด้วยนะครับคุณป้านะลึกนะชันด้วย โอ้เก่งกว่าผมอีกนะนี่ เนี่ยผู้ชมครับเป็นบรรยากาศบ้านๆของจังหวัดสุรินทร์เลยนะผู้ชมครับ ตักน้ำหามน้ำให้วัวเนาะ เหนื่อยไหมครับคุณป้า
ไม่
ไม่เหนื่อย
จ้า
มีความสุขใช่ไหมนี่
จ้าชินแล้ว
ชินแล้ว คือถ้าเราทำอะไรชินๆเนาะมันทำได้นะผมว่าเนาะ
จ้าทำทุกวันเนาะ
ครับผม
ตื่นเช้ามาก็ต้องเลี้ยงวัวไปไหนก็มาก็ต้องวัวอีก
เหมือนลูกเลย
จ้า
อาจจะดูดีกว่าลูกด้วยซ้ำไปเนาะ <laughs> ลูกหากินเองนะแต่ว่าลูกวัวนี่เราต้องหาให้มันกินเนาะ
จ้า
ครับผม ตอนนี้วัวราคาถูกมากนี่รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่
อ๋อ
แบบวัวราคาลง
ครับผม ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่
จ้า
ถึงขั้นท้อไหมครับ
ไม่
ไม่ท้อเนาะแค่ว่ามันทำให้เรารู้สึก
จ้า
เหนื่อยเฉยๆ
จ้า ก็รอดูว่าวันไหนมันจะขึ้นอีก
แค่เราดูเฉยๆ
จ้า
อ๋อครับผม โอ้ผู้ชมครับ คอกวัวค่อนข้างที่จะแฉะเลยเนาะช่วงนี้เนาะ
จ้าแฉะ
ครับผมแล้วคุณป้าแก้ไขไงบ้างครับหรือว่าอย่างนี้ไปก่อน
แก้ไขแบบไหนนะ
คอกวัวแฉะนะครับจะทำยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวต่อไปก็ซื้อแกลบมาใส่
อ๋อ คือในกรณีที่คอกวัวแฉะเนาะ
จ้า
ป้าจะโรยแกลบ อ๋อ
จ้าเอาแกลบมาโรยให้ทั่ว
ครับผมแล้วมันช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้
ดีขึ้นเลย
มันก็ดีต้องใส่ตลอด
อ๋อคือปกติคุณป้าใส่แกลบอยู่แล้ว
จ้าถ้าว่าแฉะก็ใส่อีกซื้อใส่ตลอดไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อ มันได้ปุ๋ยด้วย
จ้า
ถูกต้องไหมครับ
จ้า
แกลบก็คือปุ๋ยดีๆเนี่ยผมว่าเนาะ
จ้า
เมื่อมันผสมกับขี้วัวเสร็จแล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยดีๆได้เลยอ๋อครับผม
จ้า จ้ากินดีๆอย่าทำหกนะ
ป้าว่ามันเข้าใจไหม
ไม่รู้บางครั้งพูดมันก็เงยหน้ามองไม่รู้มันเข้าใจหรือเปล่า
อ๋อ คือมันเงยหน้ามองเราแต่เราไม่รู้มันจะเข้าใจหรือเปล่าแต่เราบอกมันว่าอย่ากินฟางกินหญ้าหก
จ้า จ้า จ้า
แล้วมันดีขึ้นไหมครับป้า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็มีเรียนอะไรพูดก็พูดกับวัวเนาะเวลาออกมาเนาะ
อ๋อ ครับผม
อยู่กับวัวก็พูดกับวัว
มีความสุขไปอีกอย่างนะผมว่าเนาะ
จ้า
ถึงจะไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่างเนาะแต่ได้พูดบอกเนาะ
จ้า จ้า
อันนี้คือวัวไทยบ้านหมดเลยเหรอครับป้าหรือว่าไง
จ้า
อันนี้คือวัวเริ่มต้น
จ้าเป็นแม่พันธุ์แล้วขยายลูกออกมา
อ๋อ ครับผม
จ้า
เริ่มต้นวัวกี่ตัวครับป้า
ตัวเดียว
ตัวเดียว
จ้า
ใช้เวลากี่ปีครับถึงมีวัวเยอะขนาดนี้
ก็ปีละหนึ่ง
ปีละหนึ่ง
จ้าถ้าได้ตัวผู้ป้าก็ขาย
อ๋อ
อันไหนตัวเมียป้าก็ขยายพันธุ์ต่อ
ครับผม
จ้า
แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะเลี้ยงวัวเนี่ยหนึ่งตัวก็เริ่มต้นได้
จ้า
เลี้ยงยากไหมครับวัวนี่
ไม่ยากหรอก
ต้องทำไงบ้างครับถึงจะเลี้ยงได้มีความสุขเนี่ย
ก็ตื่นเช้ามาก็ไปเกี่ยวหญ้าให้มัน
ครับผม
ก็แค่นี้ไม่ได้ลงทุนอะไรหรอก
อ๋อ
แค่ไปลงแรงอย่างเดียว
ลงแรงอย่างเดียว
จ้า
แล้วคิดว่ามันคุ้มไหมครับกับแรงที่เสียไป
คุ้ม คุ้มจ้ะคุ้มไม่ได้ลงทุนไง
คุ้ม ครับผม
ลงแต่แรง
ลงแต่แรงเนาะ
จ้ะ
ครับผม
วัวก็เริ่มต้นแค่ตัวเดียว ออกลูกมาก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม ส่วนมากที่นี่ผสมตัวหรือผสมหลอด
สมหลอด
อันไหนดีกว่ากันตัวกับหลอดนี่
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันเนาะ
จ้ะ
ครับผม คือผมสังเกตเห็นเนาะว่า รางอาหารที่นี่เนาะเป็นล็อกล็อกเลยนะครับป้าทำไมป้าทำอย่างนี้ครับ
จ้ะ ก็ให้วัวกินไม่ต้องแย่งกันกินหญ้า เวลาเทใส่ก็เทใส่ทุกอันเลย
ครับผมก็คือคุณป้าเนี่ยเทหญ้านี่ก็คือ เทพร้อมกัน
จ้าเทพร้อมกัน
ให้กินพร้อมกัน
จ้าเรียงกันเป็นแถว
อ๋อมันจะได้ไม่แย่งกัน
จ้า
ครับผมแล้วก็มัดไว้ด้วย
จ้า
อ๋อ ที่นี่นะครับเหมือนหมู่บ้านวัวนะผู้ชมครับ <laughs> มีหลายซอยเหลือเกินนะครับอันนี้คือฟาง
จ้า
ให้วัวกินฟางเช้านี้ให้กินฟาง
จ้า
เย็นให้กิน
หญ้าตอนบ่ายให้กินหญ้า
หญ้า บ่ายให้กินหญ้าแล้วตอนเย็นล่ะครับ
ตอนเย็นให้กินฟางอีก
อ๋อแสดงว่าให้ฟางให้หญ้าให้ฟาง ครับผมให้กินเป็นเวลาไหมครับหรือว่า ยังไง
เป็นเวลา
ไปให้เป็นเวลาด้วย
จ้า
ทำไมต้องสลัดครับป้า
ไม่ให้เป็นก้อน
ถ้าเป็นก้อน
วัวมันจะเอาออกไปแล้วมันหก เวลากินแล้ววัวมันจะดึงออก
อ๋อ
มันเป็นก้อนแล้วมันจะหก
ครับผมฉะนั้นเราเลยต้องสลัดเนาะ
จ้า
ครับผมโอ้เยี่ยมมากเลยผู้ชมครับอันนี้ประสบการณ์เลยใช่ไหมครับนี่ ประสบการณ์จากการที่เราได้เลี้ยงมาเนาะ
จ้า
เนี่ยผู้ชมครับก็สลัดนะครับ ทุกตัวเลย
จ้าทุกตัว
แล้วได้ใส่พวกกากน้ำตาลอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
จ้า
อย่างนี้มันก็กินได้
จ้า
ถ้าเราให้มันกินกากน้ำตาลผมว่ามันน่าจะรอแต่กินแต่กากน้ำตาลนะ
ถ้ากากน้ำตาลต้องกินใส่รำ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมครับ
จ้ากินใส่รำมันชอบถ้ากินใส่อย่างนี้มันไม่กิน
อ๋ออย่างนั้นอีก
จ้า
ครับผม อันนี้คือหญ้าที่คุณป้าไปเกี่ยวมา
จ้า
ใช้เวลานานไหมครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
จ้า
เป็นหญ้าธรรมชาติหรือหญ้าปลูกครับนี่
ธรรมชาติ
หญ้าธรรมชาติ ได้ปลูกหญ้าบ้างไหมครับ
ไม่อะไม่มีที่ปลูก ต้องไปหาเกี่ยว
อ๋อ โอ้ผู้ชมครับแสดงว่าเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันเนาะ
จ้า
แล้วเคยไปเกี่ยวเจอพวกยาฆ่าแมลงอะไรไหม
ไม่อะเกี่ยวแต่นาเจ้าของไง
อ๋ อเรามีนาเราเกี่ยวนาของเรา
จ้า จ้า
ครับผม เลี้ยงวัวนี่ก็ต้องให้กินน้ำเยอะๆเลยใช่ไหม ได้ผสมเกลือผสมอะไรบ้างไหมครับ
ไม่
ไม่เคยผสม แต่ผมดูนะ ป้านี่กางมุ้งได้ดีเลยนะ ใช้ได้เลยนะไม่มียุงเข้าไปเลยเนาะ ถ้าเข้าไปแล้วออกไม่ได้เนาะผมว่านะ ทำมานานแล้วหรือยังครับกางมุ้งเนี่ย
นานแล้ว
ช่วยได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้อยู่กลัวมันไม่เด่นไงตอนกลางคืน
ครับผมเพราะว่ากลางคืนมันได้นอนเนาะป้าเนาะ
จ้า
ครับผมอันนี้คือบรรยากาศภายในคอกวัวนะผู้ชมครับ ผมมองนะ มันไม่ได้แฉะนะป้านะแต่ว่ามันเหนียวเนาะ
เดี๋ยว
มันเหนียวมันน่าจะนอนได้ไหมหรือว่าไงนี่
นอนได้
นอนได้ใช่ไหมครับคือถ้าแฉะน่าจะนอนไม่ได้เนาะ
จ้า
ครับผมประมาณนี้ก็น่าจะนอนได้นะผู้ชมครับนี่
ใช่ไหมถึงจะฟังปุย
เนี่ยผู้ชมครับตอนนี้คุณป้าก็มาอีกแล้วนะครับโอ้ผมถ้าเป็นผมผมเหนื่อยนะ แต่คุณป้านี่ไม่เหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าชอบนะป้าเนาะ พอเสร็จนี้เราไปทำอะไรต่อครับเสร็จ
ตอนนี้ป้ากลับบ้าน
นอนพักผ่อนได้แล้ว
จ้าไปอาบน้ำพักผ่อน
<laughs> ทั้งวันแล้วเนาะ
จ้า
เหนื่อยนะผู้ชมครับการเลี้ยงวัวถ้าเราลงแรงนี่เนาะมันเหนื่อย อันนี้ก็เอาน้ำไปใส่ให้วัวนะครับ สำคัญมากนะผมว่าน้ำนี่ป้าเนาะ ครับผมแล้วได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไอฉีดยาฆ่ายุงฆ่าอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ มันเลี้ยงง่ายไม่ต้องใช้หัวอาหารให้กินแต่หญ้ากินแต่ฟาง
ก็อ้วนแล้ว
ก็อ้วนแล้ว
อันนี้คือข้อดีของวัวไทยบ้าน
จ้าไม่ต้องลงทุนเยอะ
ผสมก็ผสมง่าย
จ้า
กินก็กินง่าย
จ้า
ไม่ต้องลงทุนเยอะ
จ้า
คือถ้าชาวบ้านเราเลี้ยงเนี้ยน่าจะดีใช่ไหม
จ้า
ขายราคาเป็นไงบ้างครับวัวพวกนี้
ตอนนี้ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่
ก็ยังไม่ได้ขาย
จ้า
ก็เลี้ยงไปก่อนเนาะ
จ้าเลี้ยงไปก่อน
ครับผมตอนนี้คุณป้ากำลังมัดเชือกอยู่ ทำไมไม่เอาถังใหญ่ๆครับป้าหรือว่าไง
ถังใหญ่มันยกเข้ายกออกยาก
อ๋อไม่สะดวกเรา
แบบนี้ตอนกลางคืนก็ยกออก
ครับผม
จ้ากลางวันก็เอาใส่ไว้ให้มันกิน
ทำไมกลางคืนยกออกครับ
กลัววัวมันทับนอนทับแล้วถังมัน
อ๋อแตกหักอ๋อก็คือถังอย่างเงี้ยมันล้างง่าย
จ้า
ทำความสะอาดง่ายเนาะ
จ้า
อ๋อเคยคิดที่จะเอาถังใหญ่ๆไหมครับ
ไม่อ่ะ
ดูแลยากใช่ไหม
จ้า
ครับผม
ต้องเปลี่ยนถังทุกวัน
ทำไมครับคุณป้า
บางวันมันก็มาขี้ใส่ถัง
อ๋ออย่างนั้นอีกอ๋อ
ต้องมาเปลี่ยนทุกวัน
คือเราเลี้ยงแบบบ้านๆจริงๆเนาะ
จ้า
ครับผมเคยคิดที่อยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆไหมครับ
ไม่อ่ะ
ทำไมครับป้า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันผอม ถ้าหัวอาหารไม่ถึงมันก็ผอม
ไม่ต้องถึงหัวหานะหญ้าไม่ถึงก็ผอมเนาะผมว่าเนาะ
วัวใหญ่มันต้องกินหัวอาหารด้วย
ครับผม
ไม่เหมือนวัวไทยแบบนี้
อันนี้คือเรื่องดีเลย
จ้า
เหมาะที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าเลือกได้ก็คงจะเลี้ยงวัวแบบนี้เหมือนเดิมเพราะมันลงทุนน้อยเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมเป็นความสุขแล้วกันนะครับเนาะ เคยคิดที่ทำอย่างอื่นไหมในชีวิตเนี้ย
ก็ไม่มีอะไรทำเนาะมีแต่วัว
อ๋อ ตื่นมาก็รู้จักวัวเลย
รู้จักวัว
<laughs> ครับผม คือคอกวัวมันเหนียวเนาะป้าเนาะป้าก็แก้ปัญหาโดยการใช้ แกลบ
แปบบางครั้งก็ฟางเศษฟางที่
ครับผมที่
วัวเขาไม่กินป้าก็โยนใส่
อ๋อแต่ขนาดนี้ผมว่านอนได้นะ
จ้า
ไม่มีผลเสียอะไรกับวัวหรอกนะเพราะว่ามันเหนียวนะป้าเนาะ
จ้า จ้า
มันไม่ได้เป็นน้ำเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นโคลนอย่างนั้นน่าจะนอนไม่ได้เนาะ
จ้านั่นนอนไม่ได้
ครับผมแสดงว่าอย่างนี้ไม่มีผลเสียอะไรกับวัว
จ้า
ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะผู้ชมครับตอนนี้ก็กลับบ้านนะผู้ชมครับเหนื่อยทั้งวันแล้วเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะป้าเนาะ
จ้า
มันทำให้เราหาหญ้ายากเหมือนกันเนาะ
จ้า
ครับผมสำคัญเลยไหมว่าเราเลี้ยงวัวต้องมีที่ปลูกหญ้านี่สำคัญไหม
สำคัญมากแต่ว่าป้าไม่มีที่ปลูก
ครับผม
ต้องไปหาเกี่ยวหญ้าเอง
ใช้มือหรือใช้เครื่อง
ใช้มือ
ทำไมไม่ใช้เครื่องครับ
ป้าเกี่ยวไม่เป็นใช้เครื่อง
<laughs> ใช้เครื่องไม่เป็นครับผมก็เลยต้องใช้มือเนาะ
จ้า
ครับผมท้ายนะครับอยากให้คุณป้าฝากข้อคิด ดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
พูดยังไงนะป้าพูดไม่
ต้องมีใจรักอะไรวะ
จ้าเราต้องรักวัวเลี้ยงวัวเหมือนเลี้ยงลูก
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เอาก็เลี้ยงวัวพูดกับวัวเหมือนกับลูกอย่างนั้นอ่ะ
อย่างนั้นเลย
เวลาออกมาเห็นวัวทำอนุน้ำยาอะไรตกก็พูดมันกินดีๆอย่าทำหกแบบนั้นแบบนี้
อ๋อ
พูดกับวัว
ครับผมก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า